สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่ 3 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน สาขา 2 จะอยู่จังหวัด ลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้า และสาขา 3 นะคะ ที่เป็นสาขาย่อยสาขาหนึ่งก็คือจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลทางเกวียนจะอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลเมืองแกลงนะคะ อยู่ติดถนนสุขุมวิทเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ทางร้านเรามีรถ B2140S เข้าใหม่นะคะ เดี๋ยวนี้กุ้งจะพาไปรีวิวกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ทางร้านเรามีรถเข้าใหม่เป็นรถรุ่นจิ๋วๆนะคะ B2140S คันนี้นะคะ เป็นรถ ปี 62 ไปพร้อมกับโครงกันอ้อยนะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 169,000 บาท ราคาพิเศษจริงๆนะคะ กับสภาพนี้นะคะ ราคารถคือ รถสวยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะเริ่มกันที่ยางเลยนะคะ ยางนะคะ ดอกยางเหลือประมาณ 90% นะคะ แล้วก็ล้อกระทะสีเดิมนะคะ นี่ ดูสภาพกันนะคะ ลูกค้า สภาพ ตัวรถนะคะ สภาพสวยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องผู้โดยสารนะคะ นี่เลย กุ้งจะพาดูทั่วๆนะคะ เบาะเป็นเบาะเดิมจากโรงงานนะคะ เบาะแท้นะคะ ชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้นะคะ 977 ชั่วโมงนะคะ พาดูรอบๆนะคะ ซึ่งใครกำลังมองหารถนะคะ เข้าร่องอ้อยนะคะ กุ้งแนะนำคันนี้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นรถที่ปรับสภาพพร้อมใช้งานแล้วนะคะ แล้วก็ยางหลังนะคะยางใหม่2เส้นเลยนะคะ เราเปลี่ยนยางให้ใหม่นะคะ สวยๆกันไปเลยนะคะล้อกระทะนะคะ สีเดิมๆนะคะ ลูกค้า ดูท้ายรถกันนะคะ ท้ายรถก็สีเดิมนะคะ ไม่มีรอยเชื่อมนะคะ เดี๋ยวพาดูนะคะ เดี๋ยวนี้จะใส่โซ่ข้างให้นะคะ อันนี้ยังไม่ได้ใส่โซ่ข้างเอามารีวิวกันก่อนนะคะ ไฟท้ายนะคะ อยู่ในสภาพที่ปกตินะคะ เป็นรถ กำแพงเพชรตง2247นะคะ ลูกค้าถ้าหากลูกค้าสนใจให้แจ้งมาได้เลยทะเบียนนี้นะคะ 169,000 บาทนะคะ สภาพรถสวยๆนะคะ ลูกค้า ราคาไม่แรงนะคะได้ยางใหม่2เส้นหลังนะคะ สีตัวรถสีเดิมนะคะ ยังมีรอยมาร์กอยู่นะคะ ลูกค้า หากลูกค้าสนใจนะคะ โทร 063-453-9224 ได้เลยนะคะ อันนี้สภาพยางหน้านะคะ เดี๋ยวกุ้งจะให้ช่างมาทดสอบระบบให้นะคะ